เอส ซี จี Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก เอส ซี จี Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตา ทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ เอส ซี จี Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่ เจ็ด เด็ดสตรี
ฉันเหมือนลอยคอลอยคออยู่กลางทะเล ว้างว้างว้าเวเพราะเป็นทะเลแห่งความผิดหวัง เรียกว่ายน้ำตา กว่าสิ้นพลัง ตะเกียกตะกายหาฝั่งฝั่งโทช่างว่างเปล่า ฉันเหมือนลอยคอลอยคออยู่กลางทะเล ว้างว้างว้าเวเพราะเป็นทะเล
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
คือวันวันนี้เรามีดรอุตสามาจากต่างประเทศ เขาแล้วเขาแบบเขาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีไทยอะครับ ก็รู้จักพระอภัยมณีไหมครับ
ค่ะ
อธิบายพระอภัยมณีให้ดรอุตสาฟังหน่อยครับ
พระอภัยมณีนั่งอยู่บนโขดหินแล้วเป่าปี่ ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
คริสเนนบิลกสระวะ
แปลว่าแปลว่าอะไร
ฮะ
ดรอุตสาห์เข้าใจดีนะครับคือเข้าใจภาษาไทยอะพูดไทยไม่ได้รู้จักสินสมุทรไหมครับ
สินสมุทรคน
เออเออมึงยังไม่รู้จักอธิบายสินสมุทรให้ดรอุตสาห์ฟังหน่อย
คนที่ยืนมาจากน้ำแล้วไม่ใส่ยกทรงแล้วก็นมยานยานฟังผ้าไมมณีเป่าปี่
เดี๋ยวใช่ใช่สินสมุทรเหรอครับ ตัวแทนประเทศนะฮะ
คือคนที่ขี่ม้ามีเกล็ดมีลายเออ
เข้าใจไหมครับ
กินแล้วกันเดี๋ยวจะมาแล้วป่ะ
เอ่อมีมีคำถามอะไรไหมครับดรอุตสาห์
ปเดกะปเดะมเรกะเมยยาตุระคาสบะชวะ ฮะ
อ๋อจากการจากการที่ดรอุตสาห์ได้รับรู้เรื่องพระอภัยมณีกับแล้วก็สินสมุทรอะไรพวกนี้ครับดรอุตสาห์อยากทราบเป็นอย่างยิ่งเลย ว่าสุนทรภู่เนี่ยเป่าอะไร
ปี่ค่ะ
สุนทรภู่ไม่ได้เป่าปี่ฮะ
เป่าอะไรคะ
ไม่ไม่ได้เป่าอะไรครับพระอภัยมณีเป่าปี่สุนทรภู่ไม่ได้เป่า
มึงโง่ปะ สุนทรภู่ไม่ได้เป่า
ถามถามโอ้หน้ามันเลยอะโอ้โห
อยากทราบว่า
ว่า
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬอ่าในความคิดของผมนะครับน่าจะเป็นกระทะทอดปลาวาฬชุบแป้งทอดครับ
โหใหญ่จริงๆด้วยนะครับแล้ว รู้หรือเปล่าครับว่าอะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาวาฬชุบแป้งทอดครับ
อ๋อรู้ครับรู้ครับไอที่ตั้งกระทะครับ
ผิดครับ
อะไรครับ
กระทะทอดปลาวาฬชุบแป้งทอด
อ๋อกระทะทอดชุบปลาวาฬชุบแป้งทอดโอ้แย่จัง
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ครับ
กระทะทุบปลาวาฬชุบแป้งทอด
โอเคครับกระทะชุบปลาวาฬทอดชุบแป้งทอดอะไรสักอย่าง
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นครับ
อ่ะครับ
มีอีกคำถามหนึ่งครับ
มีความรู้เรื่องวรรณคดีไทยอะไรอย่างนี้บ้างป่ะครับ
โอ้ห่างไกลมากเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่าอาจจะพอได้ยินผมเชื่อว่ารู้จักสุนทรภู่หรือเปล่าครับ
สุนทรภู่รู้จักรู้จัก
อยากทราบว่าสุนทรภู่เป่าอะไรครับ
สุนทรภู่เป่าอะไรเป่าขลุ่ยมั้งครับ เป่าอะไรอ่ะเป่าปี่เหรอ ไม่รู้ค่ะไม่ทราบ
สุนทรภู่ไม่ได้เป่าอะไรครับคนที่เป่าคือพระอภัยมณีครับ
อ๋ออ้าว เหรอ
มีมีอะไรมีอะไรอยากฝากกับทางรายการนะครับโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับรายการถอดสมองโทรทัศน์ครับ Dome Channel
อ๋อของ Dome Channel ก็ นักศึกษาวิชา ที ยู หนึ่งร้อยนะครับอย่าลืมส่งงานนะครับถ้าไม่ส่งงานผมให้คุณติด F นะครับใครที่ขาดเกินห้าครั้งแล้วเคยเรียนอยู่ห้องผมนะครับขาดเกินห้าครั้งนะครับแนะนำไปถอนนะครับเด็กวิชา พี อี สองสี่ห้านะครับอย่าลืมส่งการบ้านนะครับถ้าไม่ส่งการบ้านผมให้คุณถอนแล้วก็ติด F แน่นอนนะครับอย่าหวังก็ขอเกรดกับผมนะครับ A ไม่ได้แน่นอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีนะเรียนไปแล้ว
ถามแรกนะครับ สุนทรภู่เป่าอะไรครับ
เป่า มันไม่ได้เป่าพาภัยไม่ใช่เหรอพาภัยเป่าเลย
นั่นนั่นแน่ นี่นี่พี่เป็นคนแรกเลยนะพี่ที่แบบทัน
เฮ้ยเราอยู่เจซีเราฉลาดขนาดนี้เด็กนอกจากหน้าตาดีแล้วยังฉลาดอีก
นี่ตบมือครับ คำถามต่อไปครับอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ปลาวาฬ
เกือบถูกเกือบถูกผิดครับผิดผิดผิด
ปลาวาฬชุบแป้งทอด
นั่นแน่และอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
กระทะทอดปลาวาฬชุบแป้งทอด
ผิดครับ
อะไรอ่ะ
ปลาวาฬชุบแป้งทอด
ใหญ่กว่าก็ได้
มีมีอะไรอยากฝากกับรายการถอดสมองโทรทัศน์ไหมครับ
ก็ ขอให้ ทำต่อให้จบครบทุกเทปแล้วกันค่ะ
ครับ <laughs> นอกจากนั้นยังมี
ยังมีอะไร
แล้วก็
ก็ขอให้ดังๆเหมือน What the Chef ปีที่แล้วแล้วกัน
เอ้ยไม่รู้จัก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนี่รายการนี้ที่แบบ
ได้แบบ best program นะคะรายการนี้ได้ best program เหมือนรายการ
เฮ้ยขอบคุณครับ What the Chef ที่ผู้ชายเยอะๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นแน่
ใช่หล่อๆเยอะๆใช่แล้ว
โอเคเลยนะครับสุนทรภู่บอกแล้วครับ
ฮะ
สุนทรภู่บอกอะไรครับ
ฮะ
สุนทรภู่บอกอะไรครับ
ฮะ
สุนทรภู่บอกอะไรครับ
เป่าปี
ครับ สุนทรภู่ไม่ได้เป่าปีครับ
เป่ากร
ไม่ได้เป่ากรครับใครเป่ากรนะครับอ๋อยืนยืนเป่ากรประตู
เป่าค่ะคนหลอมกรขึ้นมา
อ๋อแล้วทำไมต้องเป่า
เดี๋ยวมันไม่เย็น
แล้วมันมันต้องเย็น
เดี๋ยวมันจับไม่ได้
ทำไมต้องจับได้
เพราะไม่งั้นมันจะเป็นนามธรรม
จับได้อย่างนี้ไม่ขายหน้าแย่ครับ
ไม่ได้เพราะมันเป็นรูปธรรม
อ๋อเป็นรูปธรรม
อะไรสูงกว่าเขาเขียวครับ
อะไรหรอสูงกว่าเขาเขียวหญ้าบนเขาเขียวปะ
ผิดครับ
อะไรอ่ะ
เขาเขียว
เขาเขียวจริงแหละ
มีอะไรอยากฝากถึงรายการถอดสมองไหมฮะ
รายการอะไรนะ
ถอดสมองโทรทัศน์ ถอดสมองโทรแชท
เราชอบพิธีกร
เออถอดสมองโทรแชท
เออเราชอบ
เออขอบคุณมาก
ไม่สนิทอย่าเล่น เฮ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะครับ ในวันนี้เราจะมาพบกับพิธีกรข่าวชื่อดังแห่งสถานี Dome Channel ผู้มีประสบการณ์คว่ำวอดมากว่า สิบ ปีนะครับ ทั้งทางด้านการปลูกผัก ทำสวน ปลูกอ้อย ปลูกมะพร้าว การเลี้ยงควาย เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ หรือเลี้ยงปลานะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ คุณวีรสุวรพจน์นามสมมุติครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีครับ ครับคุณวีรสุครับสำหรับคำถามแรกนะครับ อยากจะถามว่าคุณวีรสุวรพจน์นามสมมุติเนี่ยได้เข้าสู่วงการนี้ได้ยังไงครับผม ครับผม ผมก็ได้เข้าสู่วงการนี้ตั้งแต่เอาผมอายุได้เจ็ดขวบครับผมคือคุณพ่อของผมเนี่ยเป็นผู้ชักชวนผมเข้าสู่วงการนี้เองครับ โดยการตั้งแต่ชั้นอนุบาลเนี่ย พ่อของผมก็ได้สอนให้ผมอ่ะปลูกถั่วงอกบนกระดาษทิชชู่ครับทำให้ผมรักและชอบในสิ่งนี้มากนอกจากนี้นะครับผมยังมีได้เรียนรู้ถึงการปลูกผักในสวนหลังบ้านอีกด้วย และยิ่งมากกว่านั้นก็คือในสมัยผมอยู่มัธยมเนี่ย ในวิชาเกษตรกรรมอาจารย์ก็ได้สอนให้ผมเรียนเรื่องการปลูกผักและก็การปลูกดอกไม้ด้วยครับผมโอ้แล้วนอกจากนั้นยังไม่จบครับยิ่งตอนผมอยู่มหาลัยเนี่ยผมยังได้เรียนเรื่องการทำนาทำไร่ทำสวนทำให้ผมมีประสบการณ์ความรู้ในด้านนี้มากครับและสุดท้ายผมก็ได้ไปสมัครงานเพื่อเป็นนักข่าวครับผม ครับขอบคุณคุณวีรสุวรพจน์นามสมมุติด้วยครับ แล้วก็คำถามที่สองนะครับคำถามต่อไปอยากจะทราบว่า คุณวีรบุคุณวีรสุวรพจน์เนี่ย เข้ามาสู่วงการนี้นานหรือยังครับแล้วก็ คุณวีรสุเนี่ย ทำงานมีความสามารถอะไรบ้างครับ ก็ ผมเนี่ยได้เข้าสู่วงการนี้เมื่อวานนี้ครับผมเพิ่งมาสมัครงานเลยครับก็ผมเพิ่งจะเป็นพิธีกรเองครับผมแต่ว่าผมก็มีประสบการณ์มากมายนะครับคือประสบการณ์ของผมเนี่ยก็อย่างเช่นการปลูกผักในสวนหลังบ้านครับโหยผมก็มีทั้งพริกตะไคร้ อะไรนะกะเพราใช่ครับกะเพราเออแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมยังทำสวนด้วยสวนทำไร่เช่นปลูกมะพร้าวปลูกส้มโอแตงโมฟักแฟงแตงโมโหเยอะมากเลยครับเฮ้ยนอกจากนี้นะครับผมผมเนี่ยยังได้ทำนาด้วยครับโห ที่บ้านผมมีนากินข้าวโหเดือนมีปีตลอดปีเลยครับและผมก็ยังได้ ขายส่งออกทั้งประเทศไทยอินเดียจีนฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีอู้เยอะครับบอกไม่หมดครับโอ้ก็ประสบการณ์ผมก็เยอะมากเลยครับโอ้ครับ โอ้ คุณวีรสุวรพจน์เนี่ยมีความสามารถเยอะจังนะครับก็คำถามสุดท้ายแล้วกันอยากจะให้คุณวีรสุวรพจน์เนี่ยฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านบ้างเลยครับ อืมก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ผมขอฝากเป็นข้อคิดแล้วกัน ข้อคิดที่ผมอยากจะฝากก็คือกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองครับผม โอ้โห เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับคุณวีรสุวรพจน์นามสมมุติครับผม ครับ แล้วก็จบไปกันแล้วนะครับ กับการสัมภาษณ์พิธีกรชื่อดังผู้มีความคว่ำวอดในวงการนี้มากว่า สิบ ปีนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้มากมายจากคุณวีรสุวรพจน์นามสมมุตินะครับ สิ่งใดดีก็เก็บเอาไว้นะครับ สิ่งใดไม่ดีก็อย่าไปฟังมันครับ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงสกู๊ปพิเศษแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันเหมือนลอยคอลอยคออยู่กลางทะเล ว้างว้างว้าเวเพราะเป็นทะเลแห่งความผิดหวัง